ปลดล็อกศักยภาพธุรกิจของคุณด้วยเทคโนโลยี M2M IoT เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สะดวก เสถียรและปลอดภัย ด้วยซิมการ์ดอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อรับส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์กับอุปกรณ์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด M2M IoT SIM เชื่อมต่อเสถียรกับอุปกรณ์ที่หลากหลาย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเครือข่าย True 5G 4G ที่ครอบคลุมพื้นที่บริการมากที่สุดในประเทศไทย มาพร้อมกับฟีเจอร์เด่น M2M Management Platform ที่ช่วยให้คุณบริหารจัดการซิมได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว ช่วยให้คุณเห็นสถานะการทำงานของซิมทั้งหมด มีระบบการแจ้งเตือนบนระบบเมื่อพบการทำงานที่ผิดปกติ Automation Alert สั่งปิดซิมชั่วคราวเพื่อระงับการใช้งาน และสั่งเปิดการใช้งานอีกครั้งได้ทันที เมื่ออุปกรณ์พร้อมกลับมาทำงาน ให้คุณจัดการ M2M SIM ได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างการทำงานของ Vending Machine ในกรณีที่สินค้าหมด หรือตู้มีความผิดปกติ M2M IoT SIM จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลสถานะการทำงานผิดปกติ ไปยังส่วนกลางแบบ Real Time เจ้าหน้าที่ส่วนกลางจะได้รับการแจ้งเตือนและประสานต่อไปยังผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบแก้ไข เพื่อให้ธุรกิจยังคงดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่า M2M IoT SIM เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์การใช้งานในด้านธุรกิจโดยเฉพาะ และสามารถช่วยอำนวยความสะดวกพร้อมลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกด้วย ติดต่อเราวันนี้เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม และทำให้การเชื่อมต่อของคุณไร้ขีดจำกัดด้วย M2M IoT SIM.